สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะนำพาท่านผู้ชมเข้ามายังพื้นที่ของอำเภอแม่วาง วัดที่เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมกันนั้น คือวัดดอยสัพพัญญูครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นตั้งอยู่บนยอดเขา ในบริเวณวัดมีปูชนียสถานที่สำคัญและอันซีนสวยงามกันหลายอย่างเลยทีเดียวครับ และยังมีอุทยานแสงธรรม ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นสถานที่อนุรักษ์ผืนป่า และพืชสมุนไพรไว้ในพื้นที่ให้ประชาชนได้ศึกษาและปฏิบัติให้ใช้พื้นที่ป่าอย่างเหมาะสมและอย่างสงบด้วยครับ แล้วทางด้านหน้าของอุทยานแสงธรรม เราจะสังเกตเห็นพระพุทธรูปยืนตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดดอย พระพุทธรูปยืนที่เราเห็นอยู่นี้ คือพระพุทธรูปจตุรทิศมิ่งมงคล เป็นพระพุทธรูปสี่ทิศหรือชาวบ้านล้านนา เรียกกันว่าพระเจ้าสี่พระองค์ เป็นพระพุทธรูปยืนหันหน้าไปยังทิศทั้งสี่ แล้วหันหลังเข้าหากัน ประดิษฐานบนฐานสูงเด่นตระหง่านบนเนินเขา พระพุทธจตุรทิศมิ่งมงคลนั้นมีความสูงกว่า 50 เมตร เป็นปางยืนทั้งสี่ทิศครับ ทิศตะวันออกเป็นปางถวายเนตร ทิศเหนือเป็นพระพุทธรูปยืนปางรำพึง ทิศใต้เป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ในส่วนของทิศตะวันตกเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท มีความงามอลังการในสถาการจัดสร้างพระพุทธจตุรทิศมิ่งมงคล ณ วัดดอยสัพพัญญูครับ ในส่วนของบันไดจากด้านล่างถึงด้านบนองค์พระพุทธจตุรทิศมิ่งมงคลนั้น มีจำนวนถึง 198 ขั้นเลยทีเดียวครับ เป็นบันไดนาคถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2555 แล้วหากเรามองลงไปยังด้านล่าง จะเห็นกระเขาวงกตมีลักษณะคล้ายกับเป็นตัวอักษร แฝงไปด้วยปริศนาธรรมที่สวยงามแล้วดูแปลกตาเลยทีเดียวครับ แล้วในบริเวณเดียวกันนั้น ยังประดิษฐานกับพระพุทธรูปต่างๆ รวมไปถึงอนุสาวรีย์เจ้าครูบาศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนาให้สาธุชนได้มาสักการะกราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแห่งตัวครับ วัดดอยสัพพัญญูตั้งอยู่ที่เลขที่ 491 หมู่ที่ 6 ตำบลดอนเป่า อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เดิมทางวัดมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 76 ไร่ ปัจจุบันซื้อที่ดินเพิ่มเติมรวมแล้วประมาณ 120 ไร่ มีที่ป่าไม้ให้ทางวัดดูแล มีเนื้อที่อีกประมาณ 500 ไร่ เป็นวัดราชพัทธสีมา มหานิกาย ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2543 และได้พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ครับ วัดดอยสัพพัญญูนั้นเดิมเป็นวัดร้าง มีชื่อว่าวัดน้ำบ่อติบ หรือน้ำบ่อทิพย์ในภาษากลาง และมีอุโบสถหลังเก่า ในปีพุทธศักราช 2537 พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชรัตนากร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระญาณสมโพ พระเทพวรสิทธาจารย์ ได้ร่วมกันฟื้นฟูบูรณะปฏิสังขรณ์วัดร้างแห่งนี้ ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์และสามเณรอยู่จำพรรษา และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงครองราชสมบัติครบรอบ 50 ปี ในวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2539 ในปัจจุบันนี้วัดดอยสัพพัญญูแห่งนี้อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรสิทธาจารย์ เจ้าอาวาสแห่งวัดดอยสุเทพครับ นอกจากนี้วัดดอยสัพพัญญูยังใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญประโยชน์หลายประการดังนี้ครับ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาของศรัทธาญาติโยมโดยทั่วไป และใช้เป็นสถานที่ศึกษาแก่พระสงฆ์สามเณรทั้งฝ่ายปริยัติธรรม แผนกนักธรรมและบาลี และปริยัติธรรม แผนกสามัญ คือมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 ใช้เป็นสถานที่อบรมคุณธรรมและจริยธรรมแก่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดถึงศรัทธาประชาชนนักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆ ใช้เป็นสถานที่อบรมโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนในทุกๆปีด้วยครับ แล้วยังเป็นสถานที่เปิดสอนโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เป็นศูนย์กลางในการศึกษาธรรมชาติในลักษณะอุทยานการศึกษา อันเป็นสถานที่อนุรักษ์ป่าไม้และพืชสมุนไพรต่างๆ เป็นสถานที่อบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง ประโยค 1 2 ถึง 5 ประจำภาค 7 และยังเป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรมของคณะสงฆ์ มีการตรวจนักธรรมสนามหลวง และประชุมคณะสงฆ์เป็นต้นครับ สถานที่ของวัดดอยสัพพัญญูเงียบสงบร่มรื่นครับ จึงเหมาะแก่พระสงฆ์และนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานไปฝึกตนปฏิบัติเข้าสมาธิ ปราศจากสิ่งรบกวนรุมเร้าจากภายนอก เพราะที่วัดตั้งอยู่บนยอดดอย แล้วภายในวัดยังมีมณฑปพระพลาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และมณฑปรอยพระพุทธบาทจำลอง ให้สาธุชนได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันตัวครับ ณ ที่วัดดอยสัพพัญญูแห่งนี้ ยังมีปูชนียสถานที่เป็นหนึ่งในอันซีนแห่งวัดนี้ คือพระจุฬามณีศรีสัพพัญญูเจดีย์ เป็นอาคารทรงกลมมี 5 ชั้น มีพระธาตุประดิษฐานไว้ทั้งด้านล่างและทั้งด้านบนของตัวอาคาร เชื่อมต่อกันด้วยบันไดเวียนสองด้าน ในแต่ละชั้นจะมีจิตรกรรมบนกระจก เป็นรูปภาพของเกจิอาจารย์ต่างๆ รวมถึงบุรพาจารย์หลายท่านในอดีต และยังมีรูปของพระเจดีย์สำคัญตามความเชื่อคติของล้านนา เป็นพระธาตุประจำ 12 นักกษัตริย์ และเมื่อเดินขึ้นไปถึงชั้นด้านบนสุด ของพระจุฬามณีศรีสัพพัญญูแห่งนี้ จะพบกับพระธาตุจุฬามณีจำลองประดิษฐานไว้ ณ ที่บนยอดสูงสุดของเจดีย์แห่งนี้ครับ พระธาตุจุฬามณีนี้ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนเถรวาทเป็นพระเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่บรรจุพระจุฬาซึ่งแปลว่าจุก และพระเมาลีซึ่งแปลว่ามวยผม ซึ่งเป็นจุกและมวยผมของพระพุทธเจ้าของเราที่ได้ตัดด้วยพระขรรค์ก่อนจะออกบวช แล้วพระองค์ทรงอธิษฐานว่า ถ้าจะเป็นพระพุทธเจ้า ขอผมของเรานี้ตั้งอยู่ในอากาศ หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเหวี่ยงไปในอากาศ พระจุฬาและพระเมาลีนั้นก็ลอยอยู่ในอากาศ ลำดับนั้นท้าวสักกะเห็นด้วยตาทิพย์ก็นำพระอบแก้วรับเอากำจุฬาเมาลีหรือพระจุฬามณีนั้น และทรงสถาปนาเป็นพระจุฬามณีเจดีย์ นอกจากนั้นยังบรรจุพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวา ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งการสอนอริยสัจสี่เพื่อตัดความสงสัย ของสัตว์โลกประดิษฐานไว้ยังพระจุฬามณีเจดีย์นี้ตัวครับ ตามความเชื่อพระธาตุจุฬามณีนี้เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีจอแห่งตัวครับ แล้วเรายังได้ชมวิวแบบ 360 องศา สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ ทิวเขาแนวเขาต่างๆ บรรยากาศบ้านเมืองโดยรอบ และธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอแม่วางแห่งนี้ตัวครับ หากใครชอบอกชอบใจคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาชาวแวร์ อิส วัดวัด ได้มีกำลังใจถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอาราม ขอขอบคุณครับ